กราบสวัสดีเอฟซีทางช่องของสงกรานต์นะคะ มื้อนี้จะพามาตามแนวทางของแม่หนู ในงวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม 68 ใส่ปีใหม่นะคะพี่น้อง เพิ่นว่างวดวังหันขอโทษขออภัยนะคะ ให้ 62 ออก 52 ค่ะพี่น้อง งวดก่อนเข้า 37 งวดนี้ผิดพลาด เพิ่นว่าขอโทษขออภัย เพิ่นว่างวดนี้แก้มือให้ว่าซั่นว่า เพิ่นขอเน้นหางเดียว จะเป็นตัวใดนั้น เฮาไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
แม่หนู
แม่เอฟซี
สวัสดีนะคะ มาเอาโชคเอาชัยนำใส่ปีใหม่ตั๊วเนาะ ปีใหม่ คาเทื่อมันมีโชคมีชัย มันบ่มี งวดวังหัน เฮาก็แก้มือปีใหม่ตั๊ว
จ้ะ ขอโทษเด้อพี่น้องเอ้ย กะบ่ฮู้จักว่ามันสิออกตัวใดเนาะเลข แต่ว่าหังยามมีความฝันกะอยากให้ หามัน
หามันเข้าก็เข้าเด้
บัดสิเสียดายแหมพี่น้อง ก็เลยเอ้า
มันเข้าก็เข้าดีอยู่ เข้าติดต่อกันก็
ขอโทษยามมันบ่เข้าก็เลย เฮ็ดจั่งใดมันได้หลุด มันก็สิมีหาเข้าหาบ่ คือจั่งใดว่าซั่นดอกว่า
แม่นตั๊ว มันก็มีหาเข้าหาบ่อยู่แล้วล่ะ เฮาก็บ่มีผู้ใดฮู้ดอก เพราะว่าแต่ขนาดเพิ่นเป็นอาจารย์ เพิ่นก็ยังพลาดได้
ค่ะ
เฮาก็เอาใหม่ตั๊วเนาะ
ก็เลยมีความฝันอยู่ดอกพี่น้อง ฝันนี่ฝันสองคืนแล้ว ก็เลยเป็นฝันดีอยู่ ก็เลยว่า เอ้า อยากให้พี่น้องไว้อันใหม่อีก หาเข้าใส่ปีใหม่
ใส่ปีใหม่
หาเฮาได้โชคได้นั่นเด้อพี่น้อง
เสี่ยงโชคใส่ปีใหม่
กันนั่นมาก็ขออภัย หามันบ่นั่นก็บ่ได้อันฟันธงให้ดอกพี่น้อง
จ้า
จ้า บ่ได้ฟันธงเด้อ อันนี้ให้เป็นแนวทางค่ะ
จ้า เว้าถูกต้องแล้วล่ะแม่หนู
บัดนี้ งวดนี้นี่ ฝันว่าเขาเอาลูกน้อยมาให้ เอามาให้นี่ เอาให้ลูกเขยเด้พี่น้อง เอาให้ลูกเขย บัดนี้เขาน่ะเฮ็ดหมันแล้วล่ะ ลูกสาวนั่นก็ย่างนำก้นลูกเขย จั่งใด๋ค่อยย่างนำก้นกันดี ผู้ผัวน่ะเป็นผู้หอบเลี้ยงเอาลูก ลูกผู้หญิง แต่ว่าเมียน่ะเป็นผู้คลอดให้ซื่อๆ ผู้หญิงผู้บักใหญ่ โอ้ สมใจมึงล่ะคักล่ะ พะนะว่า ว่ากับลูกเขย
จ้า
มันก็หอบอุ้มเอาลูกน้อยผู้หญิงนั่นล่ะ บัดแล้วไปเหลียวเบิ่งหน้า เพิ่นเป็นตาซังเฮ็ดเต็มปื้อลืออยู่ คือยังอายนี่พะนะ หน้าอ้ายมันก็เป็นผู้ซั่น หน้าน้องมันก็เป็นเต็มแก้มมือลืออยู่ตัวนี้ ว่าซั่นว่า บัดนี้เลยมาเสี่ยงเบิ่ง เอ้า มื้อจั่นจั่งใดค่อย มื้อคืนนี้จั่งใดค่อยไปเข้าประเทศลาวแหมพี่น้อง
ไปเป็นค่าขนมลาวซ้ำ
ไปเป็นค่าขนมลาวซ้ำ ไปอันหยอดอันหม่องหนึ่ง เจ้าของอันไปเอาอัน ตั้งแต่อัน 43 34 45 นั่น โอ้ย พอแล้วล่ะ บ่ไปซื้ออีกดอก มันจะบ่เป็นดอกตี้ อัน 45 คือความฝันถ้าไปเอาเลขใหญ่พะนะ
เออ
จั่งใดจั่งค่อยไปซ้ำ
คือบ่ซื้อไว้หมดๆ
จัก ว่าเงินมีอยู่เด้ แต่ว่าแพงเงินว่าไว้ถ้า
ผู้ชาย
ใส่มาดน้ำแหม สิซื้อมาดน้ำ มันว่าเจ้าของลำบากหลาย หิ้วน้ำหดผักแหม เลยแพงไว้กะทักกะทัน
ติ
แม่น เลยบ่ซื้อ เลยหยอดไปหน่อยๆ บาทแหม มันซื้อเลขบ่ครบฮู้อยู่ คันซื้อเลขบ่ครบยามใดออกยามนั้น แม่นอีหลี บาดนี้เลยว่า เอ้า เอาใส่ประเทศเฮานี่ล่ะ บ่ เพราะว่า
รัฐบาลไทย เอาใส่รัฐบาลไทยนี่ล่ะ
เพราะว่าหยังว่าติ เพราะว่ามันมาเข้าพี้โลด เพราะว่ามันไปพุ้นนั่น มันก็เจ้าของบ่ค่อยมีเงินสดไปซื้อหาลางเทื่อ อยู่นำอันนี้เฮามันปัญหาได้อยู่ ไปหาหม่องลงเพิ่นก็ให้ลง
กะเทื่อ มันมา
แม่นค่ะ แม่น มันมา พี่น้อง
ฝันแบบนี้มันก็
มันสองคืนแล้ว
เจ้า มันก็ตีได้ง่ายๆ กับผู้ชายกับผู้หญิงมันก็ 54 อยู่แล้ว
เออ
54 64
นั่นล่ะ
มันเป็นไปได้
ว่าจั่งซั้นล่ะ
กับเด็กน้อยมัน
เด็กน้อยนั่น
14
14 กับเอาเลขสามตัวนั่น 246 เด้อ เลขสามตัว
นั่น เออ
เพราะว่าเด็กน้อยนั่นมันเป็นนำหนึ่งนำสอง เพราะว่างวดว่างที่แล้วนั่นตีเอาแต่หนึ่ง
เออ
ตีเอาตั้งแต่อัน 4 อัน 2 24 26 ข้าม 25 บาดนี้งวดนี้บ่ต้องข้าม ไล่เรียงไปเลย
งวดก่อนนี่เจ้าให้อันเลขหลานนั่น มัน 62 มันแม่น
แม่น
26
นั่นล่ะ มันข้ามไง ยังว่าข้ามค่ะ ข้าม เจ้าของนี่มาซื้อ
มันลงแต้มหนึ่ง
24 26 25 บ่เอา 25 นั่นไว้อยู่เด้พี่น้อง ที่เห็นนั่นเห็นบ่ มันมี 25 2514
บุกตาถึกตาหึง
แต่ก่อนนั่นเด้ แต่ก่อนบ่แม่น บ่แม่น
บ่แม่นอันนี้ บ่แม่นงวดนี้ โอ้
บ่แม่นงวดนี้เด้
งวดนี้
มันมาตามก้น
62 งวดนี้
แม่น นั่นล่ะ เจ้าของนั่นงวด
862 ของหลาน
นั่นล่ะ งวดนี้นั่นมีตั้งแต่ 14 15 กับอัน 62 บาดนี้งวดนี้มันสิเป็นตัวนี้ มันสิเป็นตัวนี้เด้อพี่น้อง คันสมมุติว่าเฮาลง 45 เฮาก็ต้องลง 75 เพราะว่าหยังว่าที่เลขของฉันนี่มันสิมักตามก้น
246 บ่
แม่น 246 บัดนี้เอาตัวนั้นอีกก็ 14 เด็กน้อยนั่น มันอุ้มอะนะ แต่บักผู้ลูกเขยนี่เป็นผู้อุ้ม 14 16 ดิ เพราะว่ามันนี่เป็นผู้อุ้มเอาลูกน้อย เมียบ่ได้อุ้ม เมียย่างนำก้นผัว เมียเป็นผู้ออกให้พะนะ นั่นล่ะ ก็เลยว่า นั่นล่ะ บอกส่ำนั่นล่ะ ให้ตัด ให้แม่เอฟตัดโลด
46 24 54 เอาไว้นำบ่
เอา
เพราะว่า
54 กับ 75 เด้อแม่เอฟ 7 กับ 4 เป็นตัวเดียวกัน เออ แม่น นั่นล่ะ
นี่ล่ะ ตัดได้มันก็จะเป็นแบบนี้
จ้ะ
26 นำตัวนี้
ครบให้เพิ่นโลด
นี่ล่ะ มันก็จะเป็นจังซี่
จ้ะ
ตีได้หวา
สองคืนเหรอแม่
คันข้อยตีนี่ข้อยก็สิตี 46 ล่ะ กับ 54
จ้ะ สองคืนเหรอ อยู่แต่ความเก่าแม่
กับ 14 เท่านี้
จ้ะ
คันแม่นแอดตีเด้นี่ มันผู้ชายกับผู้หญิง
แม่น
ย่างนำ
ย่างนำก้น อุ้มลูกน้อย ผู้ผัวน่ะอุ้มลูกน้อย ตีโลด
มันเข้าคือข่อยนั่งต่อ ข่อยก็ลงไปแล้วล่ะ ความฝันข่อยนะ มันไปเข้าเลขข่อยคือเก่า
จ้ะ
ข่อยตี 64 54 นี่ข่อยตีบ่วะ ข่อยตี 64
ติ มันสองคืน
ผู้ชาย ผู้บ่าวน่ะ
จ้ะ
มามักข่อย หมู่เดียวกัน นั่งอยู่ทางหน้า มันอยากให้ข่อยนั่งเฮียงล่ะเนาะเว้าก่อนพี่น้อง
จ้ะ
บัดนี้ข่อยเลยว่าให้มันนั่งทางหน้า ข่อยนั่งทางหลัง
จ้ะ
ข่อยเลยเอาเป็น 64 ไว้หน้า
โอ้
วันเถาะ มันเลยเข้าความฝันข่อยตัวนี้
จ้ะ เพราะว่าฝันสองคืนแล้วว่าสิให้ตั้งแต่อันมื้อวานไปแล้วล่ะ ว่าสิเว้าแล้วก็เลยว่า เอ้า เอามื้อนี้ละ เฮาจั่งค่อยสิเป็นมื้อดี เสี่ยงอีกซะก่อนนั่นล่ะ
เจ้าก็ว่าอยากเสี่ยงซะก่อนเนาะ
แม่นจ้ะ แม่น ก็เลยมาเสี่ยงแล้วก็เอาอีกความเก่าอยู่แหม ก็เลย
เสี่ยงเบิ่งว่ามันสิฝันดีได้อีหยังบ่
จ้ะ นั่นล่ะ
แต่เก่าหั้นเจ้าได้อีหยังน่ะ มันก็เข้าดี
แม่น
ที่ผ่านมาน่ะ เลขอันบ้านหมู่นั่น เลขอีหยังที่มันออกน่ะ
ค่ะ นี่ล่ะเลยมาฝันบาดนี้
15 ชุดนั้น
มาฝันว่าย่างนำก้น ย่างนำก้น มันก็มัก มึงมักคักแล้วล่ะ มึงสมใจมึงคักแล้วล่ะเด้อ บัดนี้ พะนะว่าแหม ก็มันก็อุ้มเอาลูกน้อยอยู่จั่งซั้นล่ะ ฝันอีกคือเก่า ก็ความเก่าอยู่ ก็เลยว่า เอ้า มันมิดแล้ว มันก็สิแม่นตัวเก่าอยู่ล่ะติ ว่าซั่น เอาล่ะ บัดมื้อคืนยังค่อยมาว่าเลขอันไปแล้วเนี่ย ไปคู่หนึ่งแล้ว เออ เอา ไปคู่หนึ่งแล้ว มันก็เหลือ
ไปมันก็มาได้
จ้ะ มันก็เข้ามาคือเก่า เพราะว่ามัน แนวหมู่นี้มันบ่แน่นอนดอก
มันสอนความกันตั๊ว
มันตามก้น
ตามก้นกันอยู่แล้ว เลขอันนี้
ลางเทื่อมันสิไปตัวนั้นก่อนแหม แล้วก็มานะตัวนี้นำก้น ว่าแต่อย่าข้ามแต้ม ข้ามแต้มนอนว่าผิดข้ามแต้มแล้วมั้งหั่น
มันก็มักสิซื้อจั่งซั้นล่ะ แต่ข่อย ข่อยก็ยังข้ามคือกัน
ข้าม ข้ามทั้งบนทั้งล่าง พี่น้องเอ้ย ว่าซั่นดอกว่า
52 เลขอยู่รถเจ้าของแท้ๆ ยังบ่เอา ขนาดพ่อใหญ่ยันฝันว่าขับรถ สิฟ้าสิหักตกใจ สิเข้าในวัด เลขรถก็ 5204
ได้ยินบ่ มันบ่แม่นว่าข้ามสองอันแต่ทางเทิงเด้ มันข้ามฮอดอันข้างล่าง 11 มีบ่ มีฮอดสองใบ
22 11 ข้อยก็
นั่นล่ะ 22 มีบ่
คือกัน
บ่ 22 บ่เอา บ่มักว่ามันเป็นเลขคู่ พี่น้อง
นั่นล่ะ มันเป็น
มันเป็นจั่งซั้น นั่นล่ะ ก็เลย โอ้ย มักคักบ่สองนี่ มักคัก แต่ว่าหังบ่ได้ว่าสิเอาเป็นคู่มัน เลยข้าม นี่ล่ะ เลขอันที่ให้มา เลขเข้าความฝัน
เน้นตัวใดล่ะทีนี้บาดนี้
อันเน้นๆ ติ ผัวกับเมียย่างตามกัน 64
46 เพราะว่าเจ้าให้ 246 ก็เลยตัดเป็น 46 ให้เพิ่นกลับเอา
กลับเอาโลดเด้อพี่น้อง
เลยเน้นตัว 46 นี่เนาะ
แม่น
เน้นตัวเดียว
จ้ะ เน้นตัวเดียว
ให้เพิ่นทุนหน่อย เอา
ตัวสามตัวเฮานั่นก็เป๊ะพอดีนั่น อยู่ใต้กันพอดีนั่น ตัวเทิงกับตัวล่างอะ อันหนึ่งสามตัว อันหนึ่งสองตัวนั่นล่ะพี่น้อง
มันก็เกี่ยววนกันอยู่ในนี่ล่ะ จ้ะ เฮาตัดให้นะ มันเป็นเลขสามตัวหางเดียว ตัดให้ แต่อันนี้เฮามาตีเสริมกันไว้
แต่ว่า
14 16
อันหนึ่งอีกนั่นเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิหาว่าอันเพิ่นคือไปเน้นตัวพุ้น อันมันย่างนำก้น มันย่างนำก้นกันผัวกับเมีย แต่ว่าผู้ผัวอุ้มลูกน้อยเด้อ อุ้มลูกน้อย ผู้จั่งหนึ่งก็สิว่าเด็กน้อยเป็นหนึ่งหรือเป็นสอง เท่านั้นล่ะ
มันเป็นหนึ่งเด็กน้อย
แม่น เป็น
ผู้หญิงหรือผู้ชายนะ
เด้อ ผู้หญิง
ผู้หญิงก็ 14 ตัวนี่
เออ นั่นล่ะ มันเป็นอุ้ม
เฮาเอาไว้อยู่แล้ว
แม่นล่ะ ก็เลยว่า เออ
เฮาเอาไว้อยู่แล้วนี่ เพิ่นมักตัวใดเพิ่นสิจัด
จ้า นั่นล่ะ จัดเอาโลดเด้อ
มักตัวใดเพิ่นก็จัด เฮาเอาไว้ให้อยู่เป็นตัวกันตัวหยังแล้วแต่เพิ่นสิเป็นตัวเน้นละวะ เพราะว่าเฮาเน้นได้แค่หางเดียว
จ้ะ คันสิว่านั่นนั่น บอกตามมันนั่นบ่ คือมันฝันได้ตั้งแต่เมื่อวานนี่แล้วล่ะ ก็ว่าสิบอกตั้งแต่เมื่อวานนี่แล้ว
บ่เป็นหยัง
จ้ะ บอกมื้อนี้ก็บอกมื้อนี้ก็ได้คือเก่าล่ะพี่น้อง มันเข้าไปแล้วล่ะ เฮามิดแล้ว ฝันสองคืนเรียงกันแล้ว
นี่ข้อยอยากให้เสี่ยงตัว 46 นี่เด้อ
จ้ะ
246 นี่
เสี่ยง
เสี่ยงตัวนี้เด้อ
เสี่ยงอีกเนาะ
เพราะว่ามันมาตำกัน
บ่ โอ้
ตัวมักข่อยซ้ำ
จ้ะ
แต่ว่าอย่าลืมหันหัวเด้อพี่น้อง 6 กับ 9 ตัวเดียวกันเด้อค่ะเด้อ อันนี้สิบอกไว้นะคะ
จ้ะ
เพราะว่าทุกคลิปเลย 6 กับ 9 มันสิมักเป็นตัวเดียวกันอยู่แล้ว เออ พี่น้อง เอา กะมีแค่นี้เนาะความฝันของแม่หนู
จ้ะ ฝันสองคืนกะความนี่ล่ะ ความเก่า ก็เลยว่า เอ้า ช่วงนี้มันก็บ่รู้ว่าเป็นหยังล่ะ ก็มักมีเด็กน้อยมาอีหลี มีเด็กน้อยมาอยู่นำอีหลีเด้อ
เอา ก็ขอขอบคุณแม่หนูนะคะ ที่ให้แนวทางนะคะ
ค่ะ
งวดนี้ให้เฮงๆ ปังๆ
จ้า ร่ำๆ รวยๆ นำกันเด้อ
รวยๆ ใส่ปีใหม่นะคะ พี่น้อง ก็ขอสรุปนะคะ แม่หนูก็ฝันเห็นลูกเขยนะคะ กับลูกสาวนะคะ พี่น้อง ย่างนำก้นกัน อุ้มลูกแม่ญิง อุ้มลูกผู้หญิงนะคะ พี่น้อง กะเพิ่นกะตี 246 นะคะ พี่น้อง เฮากะตัดให้กะมี 46 24 26 ส่วน 14 กับ 16 เพราะว่าลูกเขยเพิ่นอุ้มเด็กน้อยผู้หญิง ลูกผู้หญิง ก็เลยเป็น 14 ได้ กับ 16 เพิ่นก็ว่าผู้หญิง โอ้ย เด็กน้อยหนึ่ง ลูกเขยเป็น 5 เป็น 6 เพิ่นก็เลยเอา 6 ใส่นะคะ 54 นี่กะไปค่าขนมลาวไปแล้ว แต่เพิ่นก็ว่ามันอาจจะไปได้นะคะ กะตีได้เทิง 54 กับ 75 ค่ะพี่น้อง เอา โชคๆ หมานๆ นะคะ กับแม่หนูค่ะ งวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม 68 นะคะ แคปหน้าจอค่ะ มักกะจัด ขัดกะผ่านนะคะพี่น้อง ตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะคะ เน้นๆ 46 นะคะพี่น้อง ผู้ใดทุนหน่อย มักตัวใด 46 กะจัด 46 นะคะพี่น้อง คลิปนี้กะฝากเป็นแค่แนวทางค่ะ ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเฮานะคะ พี่น้อง เอา โชคๆ หมานๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ